ประธานสง์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วน้ำมสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพียงกันนะครับกรากรากราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกรากรากราบัดนี้ถึงเวลาธรรมกาย ือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งเอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่าน,นี้ไม่มีแล้วดังนั้น ต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ยะมหังสัมมาสัมพุทธังยามหังสัมมาสัมพุทธังภควันตังสรานังคาโตภขวันตังสรานังคาโตอิมินาสกาเรนะอิมินาสกาเรณะงตังภควันตังอะภิปูชยามิตังภะวันตังอะภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพเจ้าถึงซึ่งข้าพระเจ้าถึง,ง,ถงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกได้จริงกำจัดทุกได้จริงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้ยะมหังสวาขาตังยะมหังสวาคาตังภะวา,าตาธรรมงสระนงังค พระคะวตาธรรมังสารนังคตโตอิมินาสการณนะอิมินาสการะนาตังธรรมังอภิปูเชยามิตังธรรมังอะิปูเชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระธรรมซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าบัตดีแล้วบัดีแล้วซึ่งข้าพเจ้าถึง ข้้าาพเจึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกรรมจัดภัยได้จริงกรรมจัดภัยได้จริงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้ยะมะหังสุปฏิปันนังยะมะหังสุปฏิปันนังสังขังสระนังคโตสังขังสระนังคโตอิมินาสการเร <Arsen> นะอิมินาสการเรนะตังสังขังอภิปูชจยามีตังสังขังอภิ ขูชยามีข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งข้าพเจ้าถึงซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคได้จริงกำจัดโรคได้จริงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้อรหังสัมมาสัมพุทโธภะวา อรหังสัมมาสัมพุทโธ佛พระขวานุทังอะภิวาเทมิพุทธังพระขวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธรรมโมสวากขาโตภะคะวะตาธรรมโมอมังนัสสัมมิ หามังนะมะสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิอนุมัยังบุตสาภะคะวะโต พวากนมการังการรมาศันั สัมพุทธัสสะนโมวัชัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุกาสะปุกาสะอจโยโนพันเตอจโยโนพันเตอจักขมาอจักขมายะถาภาเลยะถาภาเลยะถามุลเหตยะถามุลยเหตยะถาอากุสเลยะถาอากุสเลเยมะยังกะรัมหาเยมะยังกะรัมหาเอวังพันเตไม่ยัง เอวังพันเตมายังอจโยโนอจโยโนอติคันหาาอติคันหาาอายติงสังวรยายามะอายติงสังวรยายามะข้าพระพุทธเจ้าขอวรโรกาข้าพระพุทธเจ้าขอวรโรกาีพลังพลาดด้วยกายวาจาใจพลังพลาดด้วยกายวาจาใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เพียงไรเพียงไรแต่ข้าพระพุทธเจ้าแต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพาลคนหลงเป็นคนพาลคนหลงอกุศลเข้าสิงจิตอกุศลเข้าสิงจิตให้กระทำความผิดให้กระทำความผิดขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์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 จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าแก่ข้าพระพุทธเจ้าจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจะขอสํารวมระวังจะกขอสํารวมระวังซึ่งกายวาจาใจซึ่งกายวาจาใจสืบต่อไปในเบื้องหน้าสืบต่อไปในเบื้องหน้าอุกาาอุกาซาข้าพร,ระพุทธเจ้าขอ อาราธนาพระพุทธเจ้ขาขออ to าราธนาส,สมเด็จพระพุทธเจ้าสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วในอดีตกาลในอดีตกาลมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่และสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าอันจักได้ตรัสรู้อันจักได้ตรัสรู้ในนาค พกตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากุทวารโสตทวารในจากุทวารโสตทวารขานทวารชิวหาทวารฐานทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวายกาย ทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เธอในการบัดเดี๋ยวนี้เธอโอกาสาโอกาสศารข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระนพโลกุตระธรรมเจ้าพระนพโลกุตรธรรมเจ้าข้าประการข้าประการอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมาณ มาไมได้ L L C จันับจับประมาณมิได้และ uh um พระนพโลกุตระธรรมจ้าและพระนพโลกุตระธรรมจ้าเจ้าประการเ้าประการในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระนพโลกุตระธรรมจ้าและพระนพโลกุตระธรรมจ้าเจ้าประการ้าประการในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากโุทวา สโสโตโทวารจากขุท hmm. วารโสตทวายนเทวารชิวหาทวาานะทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารกายทวานมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดโอกาสาโอกาสาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาราเรียสองเกสมุติสราเรีย สักสมุติสองในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมาณมิได้นับจะประมาณมิได้และพระอริยสฆักสมุติสองพระอริยสงฆ์กสมุติสองในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระอริยสฆงกสมุติสองพระอริยสงฆ์กสมุติสในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากขุฑ วันโสตทวานในจัก no ข,ข,ขุทวารโสตทวารานทวานชิวหาทวารานทวานชิวหาทวารกายทวารมโนทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในาการ <horas> บ <paste> ัดเดี๋ยวนี้เถิดในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดขอเดชคุณพระพุทธเจ้าขอเดชคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสมเจรุนพระสง์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าคุณครูบาอาจารย์นะคุณครูประชาอาจารย์คุณครูประชาอาจารย์คุณมารดาบิดาคุณมารดาบิดาคุณทานบารมีศ EX ีลบารมีค nah ุณทานบารมีศีลบารมีเน่คัมมะบารมีปัญญาบารมีเน่คัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีสัจจะบารมี มีเมตตาบารมีเวขาบารมีเมตตาบารมีอุเกขาบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีหมื่นชาติแสนชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะระลึกได้ก็ดีมิระลึก ได้ก็ดีจะระลึกได้ก็ดีไม่ระลึกได้ก็ดี g g ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้สาเร็จมากและผลขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลในการปัจจุบันนี้เถิดในการปัจจุบันนี้เถินนิพพานะปัจจะโยโหตุนิพพานะปัจจะโยโหตกร gra gra pra